จะพึงเป็นผู้มีความสงสัยอยู่บางตน
สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็พาพี่น้องมา
ปรารภการ ปัจจุบัน
พบกับถนน 24นะครับผม
การที่ว่า
ช่วง
เราไม่
บ้านตาอุ่นไป
เราไม่มี
สี่แยกหัวช้างนะครับผมเนาะ
เราเป็นอะไร
ระยะเวลากับประมาณนี้นะครับพี่น้องครับเบิ้งครับผม
เราเป็นอย่างไรหนอ
อันนี้เป็นถนน24นะครับผม
แล้วจักเป็นผู้เป็นที่ไหนอีกหนอ
อีก 1 กิโลเมตร กำลังก่อสร้างนะครับผมอาจจะเฮ็ด
ดังนี้ ข้อนี้ขุนหาญว่า
ทางใหม่ปรับปรุงทางนะครับผมนะ อันนี้เป็นถนนหมายเลข 24 ครับผม
ภิกษุทั้งหลาย จะเป็นไปได้ไหมว่า
ช่วงกมที่
โค ไม่รู้อยู่อย่าง
289นะครับผม
แล้วก็เป็น
กมที่ 289นะครับผม
ว่า พระศาสดา
ตัวนี้ครับ
ครูของพวกเรา
นี่ครับเบิ่งบรรยากาศ
ดังนั้น พวกเราต้องปรารถนาที่ท่านของเรา
กาสีประมาณนี้แหละครับผม
เพราะ
กาสีครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ยครับมื้อนี้ครับผม นี่ครับผม เขตก่อสร้างเนาะบ่แน่ว่าใจว่าเพิ่น กำลังก่อสร้างหยังแถวนี้นะครับพี่น้องครับผม นี่อันนี้เป็นเขตของอำเภอไผ่บึงนะครับผมเมื่อกี้เลยมาที่เมื่อกี้เป็นของขุขันธ์นะครับผมนะ อันนี้เป็นเขตก่อสร้างนะครับผม จากสร้างอย่างใหญ่นะครับพี่น้องครับผม ผมไม่แน่ใจว่าเพิ่นสร้างอย่างตรงนี้นะครับผม อ๋อเป็นด่านช่างนะผม ด่านตาช่างนะครับผมเน้นว่าแผนที่อยู่ข้างหน้านะครับผม อ๋อครับเป็น ที่ชั่งน้ำหนักรถบรรทุกนะครับผม สิประมาณนี้นะครับผม ความเร็วให้เร็วประมาณ60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม อันนี้สิ้นสุดการก่อสร้างแล้วครับ ช่วงเมื่อกี้นะครับผม บรรยากาศถนนหมายเลข24ครับพี่น้องครับ กาสิประมาณนี้แหละครับ เห็นไหมครับผม ท้องฟ้ากับเมฆหลายนะครับผม นี่ครับบ้านวัดตาโมกนะครับผมกมที่291นะครับผมบ้านตาโมกนะครับผมนะ อันนี้เป็นทางหลวงหมายเลข24ครับผม ซึ่งเริ่มต้นทางเนี่ยมาจากโคราชนะครับผมไปสิ้นสุดอยู่ อุบลราชธานีนะครับผมเนาะ เส้นนี้ครับ เป็นถนนหมายเลข24ครับ หรือเส้นยุทธศาสตร์อีกเส้นหนึ่งครับผม เส้นนี้การก่อสร้างก็จะเป็น4เลน ตลอดสายนะครับผม ช่วงเกาะกลางทางนี่ก็จะบ่เป็นอันบ่เป็นเกาะนะครับพี่น้องจะเป็นอันคลองน้ำครับผม จะเป็นคลองน้ำกลางทางนะครับผม แล้วจะมีจุดบางจุดที่เป็นเขตอำเภอนะครับจะเป็นเกาะครับผม แต่นี่ถ้าเป็นโดยทั่วไปก็จะเป็นแบบ มีเกาะหรือเป็นคลองน้ำกลางทางนะครับผม โดยส่วนใหญ่นะครับผม กาถนนทางขยายไปอีกก็ได้อยู่ครับผมประมาณ เกือบ10เลนนะครับผมเนี่ยถ้าขยายเต็มที่นะ แต่ก็บ่แน่ใจว่า สิ ดนปานใดนะครับผมว่าโครงการนี้สิมีขึ้นนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ แค่4เลนเนี่ยก็รถก็โล่งอยู่ครับช่วงธรรมดานะครับผม ถ้าเป็นช่วงเทศกาลเนี่ยก็สิรถสิหนาแน่นนะครับผม ข้างหน้าซ้ายมือนี่ก็สิเป็น อัน อบต.นะครับผมหรืออย่างนี้โอ้เทศบาลนะครับผม เป็นเทศบาลอันสำโรงพลันนะครับผม อำเภอไผ่บึงนะครับผมอันนี้ครับตรงไปเรื่อยๆนะครับผม โอ้พี่น้องครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนได้ไหมนี่ครับผม บ้านชำแหละนะครับผมเลี้ยวซ้ายครับผม ส่วนบ้านตะจวนเนี่ยจะเลี้ยวขวาแต่ว่าต้องไปยูเทิร์นนะครับผม ข้ามทางนี่ก็อันตรายนะครับผมก็ แล่นตามมันกฎหมายจราจรนะครับปลอดภัยสุดแล้วครับผม จุดนี้ก็สะดวกสบายเลยครับพี่น้องผม มีปั๊มน้ำมันหลายอยู่ครับตรงนี้ครับผมใกล้สี่แยกเนี่ยครับ สี่แยกข้างหน้าเนี่ยก็เป็นสี่แยกหัวสร้างแล้วครับผม อันนี้เป็นเส้นทางที่แล่นมาจากกรุงเทพนะครับผม จากกรุงเทพไปอุบลนะครับผมตัวนี้ครับ จะใช้เส้นนี้ได้ครับผม นี่กม.ที่295ครับผม กิโลเมตรที่295ของถนนหมายเลข24นะครับผม โอ้ นี่ครับคนทุเรียนครับพี่น้องครับ นี่ครับผมเห็นไหม แยกทาง ตรงไปจะไปอำเภอเดชกับอุบลนะครับผม เลี้ยวขวาเนี่ยจะไปขุนหาญครับผมเลี้ยวซ้ายสิไป อัน อำเภอไผ่บึงนะครับผม โอ้ยมาท่านนะพี่น้องครับผม ไฟเหลืองแล้ว <laughs> พอดีผมก็สิไปทางขุนหาญนะครับผม กสิรออยู่ประมาณอีก ชั่วโมงนึงแหละครับผมโบอันนาทีหนึ่ง2 นาทีนะครับผม สิเป็น อันนั้นนะครับ อันนี้คือสี่แยกของมาสร้างนะครับพี่น้องครับผม นี่ครับผม นี่สิให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศสี่แยกนะครับผมว่าเป็นยังไง ช่วงนี้ก็รถบ่หลายปานใดครับรถน้อยๆครับผม โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง <laughs> รถลากตู้นะครับผม โอเคครับนี่ ไฟเขียวแล้วครับพี่น้องครับไปได้ครับผม เส้นนี้ก็จะไปขึ้นทางขุนหาญนะครับพี่น้องครับผม โอเคนะครับผมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับผมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับผม ครับสวัสดีครับผม